นี้อยู่วัดเขาช่องลมอีกแล้วครับมาจุดธูปขอโชคขอลาภขอรัฐบาลนะขอให้แม่แม่นะกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำขอคนละหนึ่งแชร์ เอาแบบเอฟเฟกต์แล้วว่า กดแชร์แล้วครับ ปาด เลขเข้ามาแล้วครับตัวนึง บ่แม่นเป็นเลขสามดิเลขดังเลยเก้าสามนี่ มีสามเลย ตัวสุดท้ายขอเป็นแปด เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์เด้อ สวัสดีค่ะก่อนขอให้ปังเหมือนธูปราศีห้า มาจุดสามรอบแล้วครับ บอกเลยว่าที่วัดเขาช่องลมนี่สามรอบแล้วสามเที่ยวแล้วครับ ผมมาจุดสามเที่ยวก็ได้สามเที่ยวครับ รอบแรกเก้าสี่รอบสองนี่ได้หกสองแล้วมาเมื่อวันพุธ ว่ามีเลขสองตัวนะหาสี่รอบนี้ได้เก้าสามเลขดังป้า ร้อยคนดูนะ ของเพื่อนนะถือฝนเด้บอกให้เพื่อนขยับไหม ประมาณเมื่อวานนี้เราก็ได้สี่แปดกันเนาะ
สิ่งของเขายังโดนคน
ของ
อืม
บอ สามหกสามเก้าสามเก้าซื้อไปแล้วก็ซื้อสามหก รอบมารอบที่แล้วก็ได้สองตัวเนาะ สามสองตัวครับสามสามอายุผมเลยเด้ สามสามสามสองสามสองตัวก็เป็นเป็นสองเลยเนาะสามสอง สามสองสามสามครับ
ก็มีความสามารถเนาะ
สามแล้วนี่ เลขสามแล้วครับ ซื้อให้มีสามครับงวดนี้ สามหก สามสอง สามสามเป็นแปดก็ได้เด้อเนาะเออ เก้าสามสามนะเอาเพียงเอาเนาะก็สิได้เก้าสาม เก้าสาม สามเก้าอันแล้วไม่ต้องซื้อซื้อตามที่ผมบอก สามสามเก้าไม่ซื้อไม่ได้ซื้อสามหก สามสองตัว ก็ก็เป็นสามสองได้ครับ แล้วสามก็แผงเป็นแปดได้ จัด ของเฮาดับแล้วเพราะว่าซื้อ ซื้อแบบซื้อแบบกลับด้วย ซื้อแบบกลับครับ ซื้อหกหกสามสามด้วยแล้วก็หกสามสองหกสามแปด เอาแม่แม่แม่พี่ว่าคิดว่าเป็นตัวไหนครับตัวนี้ตัวสุดท้าย รอบที่แล้วก็ได้สองโตแล้ว สองโตรอบรอบนี้เพื่อนก็ให้แค่นี้แหละ เอาไปจับของเพื่อนนะ ศูนย์นี่แหละแม่ อืม ขอบ ก็เลยมาใหม่ไง
อืมสุดยอดเนาะ
ใช่
เตะบอกแล้วเขาบอกอันนี้
ได้สองตัวอยู่แล้วแต่ได้ได้เลขดัง
ได้สองตัวอีกแล้วนะ
เก้าสาม
นี่ไง
มาอีกแล้วสิ ออกชุดที่หนึ่ง
โอ้สุดยอด ที่เห็นหวยออกมาฉันนึกถึงเธอคนแรกเลยอะ
นี่ สามนะ
ท้ายสามเนี่ยนะ
ดวงไผ่ดวงมัน
แต่เราก็เอาสองตัวนั่นแหละเธอ
แต่ใช่สองตัวครับอืม
เขาให้สองตัว อะไรจะปังขนาดนั้น
อืม อ่ะ
วันนั้นยังคุยกันอยู่เลย
วันนั้นมาเหรอครับ
ใช่เพิ่งมา อันนี้เป็นชุดสี่ใบ
เลข อ๋อชุดสี่ใบ
ใช่สองใบป้าหมด
เพราะว่า เลขดังมากงวดเนี่ยเก้าสามเนี่ย
ใช่ใช่ดังมาก
นี่ไง เป๊ะเลยแม่แม่พี่พี่
ยังคุยกันอยู่เนาะเขาให้สองตัว
เลขหน้า
แล้วมันตรงวันหวยลาวด้วยเนาะวันนั้นเนาะ
เลขหน้า
สุดยอด โดนเยอะไหม
ดีผมว่าต้องว่าต้องซื้อหลาย
โดนเยอะน่าจะได้เยอะ
แล้วมันบอกผมจำไม่ได้
เอาป้ามี
ทับสามเก้า
ถ้าเจ๊เขามีเบอร์โทรเขาโทรไปคุยได้
<laughs> สี่ห้า
เนี่ยเดี๋ยวสิขอไลน์ไว้
ดูในไลน์ในติ๊กต็อก
อืม มีเก้าหกเก้าอย่างนี้ด้วยได้ไหมจับ
เพราะว่าเราเราได้สามสาม สามสองตัวเป็น
อันนี้สี่ใบสองแถวนี้จะเป็นสี่ใบ
ที่ที่คอยเขียนเขียนไว้นะ
เขามาถามได้ด้าน
เดี๋ยว
อย่าถ้าห้าใบนี้จะมีแถวนี้
นี้ก็ได้นะจ๊ะ
สองเจ้าที่
แล้วจุดได้สี่ห้าตรงๆเลย
ตาแบบว่าค่อยดี
วันนี้ก็จุดเก้าสามอีกสองตัวชัดเจน
สองศูนย์
สองศูนย์
ลุงเอาให้แล้วลูกอ่ะ
อย่างก็บ่พูดสุดท้าย เอามาจับกับวินของเพื่อน
สามตัวตรง
เจ็ดร้อยค่ะ
เก้าแปดแปด
ลืมเดี๋ยว
เอาตามกำลังเนาะ
เลขอย่างว่าตะกี้ลืมนะ
เอาสามสิบล้านก่อนลูกถูกแล้วค่อยมาซื้อใหม่เนาะ
เจ็ดสองเก้า แปด
สามตัวหลัง
อืม
คุ้มไหมครับอันนี้ป้าไป
ถามว่าคุ้มอ่ะ
ไปเอามาเองเหรอ
ใช่ถามไม่คิดหนึ่งหกนะ
ว่ามีคอยเบิ้งแล้วคอยได้ได้
ป้ายทะเบียนรถ
สาม
เหยียบ เหยียบงู
เหยียบงูหกเจ็ดแปดเจ็ด
มัน
อ่าครับ
หนึ่งหก
ชุดใหญ่เกิน ชุดเงินล้าน
รีบบ่
เจ็ด
เดี๋ยวให้เพื่อนเอาเบิ้ง
เก้าสิบสิบเอ็ด
เอาให้เขาดูหน่อย
ไปเลย